สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อมาพบกับรายการอีสานพาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าววีก็สิพาพี่น้องมาเลาะจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงที่มุกดาหารครับ ที่หม่องนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนี้เลยครับ เพราะว่ามีทั้งสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม และอาหารที่ขึ้นชื่อสถานที่หม่องนี้มีชื่อว่าแก่งกะเบานั่นเองครับ บอกได้เลยว่าที่หม่องนี้สวยบ่เบาเลยนะสิบอกให้แก่งกะเบาสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขง ตั้งอยู่อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เป็นบริเวณของแก่งหินยาวไปตามลำแม่น้ำโขง โดดเด่นอลังการคือรูปปั้นพญานาคหินอ่อน องค์สีขาวมีชื่อว่า องค์พญาศรีภุชงค์มุกดาราคนาถนั่นเองครับ โดยลำตัวองค์พญานาคนั้นมีสีขาว หันหน้าออกไปทางแม่น้ำโขง มองเบิ่งแล้วยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ นอกจากนี้ยังมีลานนักษัตร สิบสอง ราศีและยังมีลานวัฒนธรรม แปด ชนเผ่า ให้ได้เดินชมเพลินๆอีกด้วยครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใน อี พี หน้าเด้อพี่น้องว่าเฮาสิไปเลาะหม่องใด บ๊ายบาย